สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวน้อยก็ได้มาสำรวจน้ำนะครับ ตัวนี้คือทางบ้านบ่าวน้อยนะครับ ทางบ้านบะคำดีไปโนนขามป้อมครับพี่น้องก็เกิดน้ำท่วมเนาะครับนี่ ถ่ายเบิ่ง บรรยากาศนี่คือน้ำท่วมครับ นี่ครับตัวนี้เป็นบรรยากาศทางบ้านบะคำดีนะครับ ถึงบ้านบ่าวน้อยนะครับ พี่น้องนี่ถือท่วมไปถือว่าลึกเติบแล้วครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศ น้ำนะครับ ขณะนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้คือโซนทาง ทิศตะวันตกของหมู่บ้านโนนขามป้อมเนาะครับพี่น้อง บรรยากาศบ่าวน้อยครับมาสัมภาษณ์ หรือว่ารายงานสถานการณ์นะครับ โซนทิศหัวนอนของโนนขามป้อมนี่ท่วมเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่วมสูงครับมีโอกาส เขาเสีย หน้าเสียหายหลายนะครับนี่ครับบรรยากาศท่วมสูงครับเป็นทะเลหมดนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ทาง ทิศตะวันออกของ โนนขามป้อมนะครับก็จะท่วม ขึ้นมาก็ประมาณ หลายหลังแล้วครับนี่ครับบรรยากาศก็ ท่วมนะครับนี่คือโนนขามป้อมครับท่วมเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือถนนทางไปเส้นโนนเปื่อยนะครับบ่าวน้อยก็เลยมาถ่ายเดี๋ยวบ่าวน้อยจะไปถ่าย ตรงเส้นทาง ไปโนนเปื่อยนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นเส้นถนนทางไป โนนเปื่อยนะครับก็จะท่วมสูงครับจุดนี้ก็ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็จะเสียหายครับเสียหาย 100% นะครับ พี่น้องนี่ทางโนนขามป้อมก็ ท่วมแล้วครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันสูงนะครับแต่ว่ามื้อนี้ระดับน้ำก็ ถือว่า ค่อนข้างที่จะบ่ขึ้นหลายนะครับก็ ประมาณนี้แหละครับบรรยากาศ เดี๋ยวต่อไปบ่าวน้อยจะไปทางโนนเปื่อยนะครับ ทางโนนขามป้อม ก็จะท่วมอยู่ประมาณ บ่หลายหลังนะครับ นี่คือ ทุ่งไร่ทุ่งนาของทาง บ้านโนนเปื่อยนะครับ ก็จะน้ำท่วมเดี๋ยวบ่าวน้อยพาเขาไปเบิ่งทาง โนนเปื่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้คือถนน ลัดจากโนนเปื่อยไป บ้านอะลางนะครับพี่น้องนี่ครับ ท่วมอยู่ครับนี่ครับ น้ำ นี่คือ ทุ่งไร่ทุ่งนาของทาง บ้านโนนเปื่อยนะครับ ก็จะน้ำท่วมเดี๋ยวบ่าวน้อยพาเขาไปเบิ่งทาง โนนเปื่อยนะครับ นี่นะครับพี่น้องจุดที่บ่าวน้อยยืนอยู่นี่ก็คือ จุดทางทิศใต้ของบ้านโนนเปื่อยนะครับก็ถือว่าท่วมอยู่ครับ แต่ว่าก็ บ่ทันสูงเนาะ นี่ครับ บรรยากาศกันนี่เด้อ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะไปถ่ายทางไปบ้านแขนะครับ ต่อไปเป็นหมู่บ้านแขนะครับ ความเสียหายนี่คือโนนเปื่อยครับ นี่คือสถานการณ์น้ำทางฝั่งทิศเหนือของโนนเปื่อยนะครับ ทางไป เชื่อมทางไป โนนข้ามป้อมนะครับก็ถือว่าบ่าวน้อยนี่มาทางโนนข้ามป้อมแล้วนะก็ถือว่าท่วมสูงนะครับอ้อม หมู่บ้านโนนเปื่อยนะครับ ทางนี้ก็เห็นว่าทาง วัดโนนเปื่อยนี่ท่วมแล้วมั้ง โนนเปื่อยท่วมแล้วเนาะครับเนาะวัดโนนเปื่อยเนาะ ครับทางวัดโนนเปื่อยเพิ่นว่าท่วมแล้วเนาะครับ ก็จักสูงหรือบ่สูงบ่าวน้อยก็บ่ฮู้ ครับ นี่ครับบรรยากาศทางโนนเปื่อยทางนี้ก็ ไหลลัดทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ถือว่าจมลึกนะครับบ่คือทาง ทิศเหนือลงไปหาโนนข้ามป้อมนะครับ จะจมลึกครับ ตัวนี้คือทางไปเส้นทางไปบ้านแขครับพี่น้องระหว่าง ก่อนจะถึงสะพานห้วยสั้นนะครับสะพานข้ามไปบ้านแขนะครับก็มี ระดับน้ำที่ท่วมนะครับ แต่ก็ยังบ่ทันสูงนะครับบ่ได้ถึงบ้านเรือนเพิ่นนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็สูงอยู่ครับ ถือว่าอยู่สูงนะครับ พี่น้องทางหน่วยงานเพิ่นก็ได้มากางเต็นท์ไว้นะครับ ต่อไปบ่าวน้อยจะไปถ่ายทางบ้านแขนะครับถ้าไปได้นะ คือ ลำน้อยลำน้ำห้วยสั้นนะครับสะพานบ้านแขนี่เองครับพี่น้อง ทางทิศเหนือของบ้านแขนี่ท่วมแล้วนะครับทางหลังวัดป่านะหน้าวัดป่านะครับก็จะท่วมแล้วล่ะครับพี่น้อง จุดนี้เป็นทางบ้านแขไป โนนเปื่อยนะครับก็ยังคงสามารถข้ามได้อยู่นะครับรถเล็กก็ยังสามารถผ่านมาได้อยู่นะครับ อนามัยสุขภาพของตำบลแขนะครับ ของบ้านแขนะครับบ่าวน้อยก็ได้มาถึงนะครับ แล้วก็รถมาได้อยู่ครับ ยังมาได้อยู่ พวกนี้รถเป็นผ่านมาได้อยู่นะครับ นี่คือสถานการณ์ ที่ สถานการณ์น้ำอยู่ที่บ้านแขนะครับก็ถือว่า ผมท่วมค่อนข้างอันนั้นอยู่ครับไปบ่ได้ ตอนนี้บ่าวน้อยก็ได้ยืนอยู่ใน ถนนเส้นทางไปโนนเปื่อยนะครับ อยู่ระหว่างหน้าโรงเรียนบ้านแขนะครับก็มี น้ำท่วมสูงพอสมควรอยู่ครับก็ ยังสามารถสัญจรได้อยู่นะครับก็บ่ทันถือว่านั่นนะครับ นี่ทางเป็นทางไปบ้านปลาหลานะครับ หรือว่าทางเข้าเมืองนะครับ นี่ครับเป็นหน้าวัดบ้านแขนะครับ พี่น้องก็ยัง สามารถสัญจรได้อยู่นะครับ ขณะนี้นะครับ นี่คือ สถานการณ์ระดับน้ำทาง บ้านแข้นะครับทางตะวันออกนะครับทิศตะวันออกนะครับพี่น้องทางไปวัดป่าเวฬุวันครับแต่ว่าวัดป่าเวฬุวันนี่ท่วมแล้วนะครับบ่าวน้อยลงไปนะครับแต่ว่าก็บ่ได้สถานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ กลางบ้านของบ้านแข้ก็ยังบ่ถือว่า ท่วมนะครับบ่ถือว่าหนักนะครับ ตัวนี้คือถนนทางไปบ้านโนนนะครับบ้านโนนปะไตนะครับพี่น้องก็ โซน ทางทิศตะวันออกของบ้านแข้ก็บ่ถือว่าน้ำท่วมนะครับแต่ว่ากลางๆบ้านเพิ่นมีน้ำท่วมนะครับก็ถือว่าท่วมพอสมควรอยู่นะ แต่ว่าก็บ่ถือว่าหนักนะครับนี่บ่าวน้อยก็ได้มาถึงบ้านแข้แล้วครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะไปเบิ่งบ้านโนนปะไตนะครับว่าจะท่วมบ่ บรรยากาศทาง หมู่บ้านโนนปะไตก็ยัง บ่ทันได้ท่วมนะครับก็บรรยากาศก็ยังอยู่นะครับนี่ป้ายโนนปะไตครับ ก็ยังบ่ทันท่วมนะครับเป็นหมู่บ้านที่ยังบ่ทันท่วมนะครับ นี่คือถนนทาง ทิศใต้ของบ้านแข้นะครับ ที่เป็นน้ำอยู่นั่นก็คือบ้านสนสานะครับพี่น้องก็ คงจะท่วมนะครับเนื่องจากระดับน้ำเราบ่น้อยบ่สามารถจะไปได้นะครับก็ถือว่าท่วมนะ หมู่บ้านที่ยังท่วมครับ สถานการณ์ทางเส้นทางไปบ้านปะหลานะครับก็ บ่าวน้อยก็ได้มาถึงที่บ้านโน่นนะครับก็ยังอยู่ในตำบลแข้ของบ่าวน้อยอยู่เนาะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับแต่ก็ ยังบ่น่าจะบ่ทันท่วมนะครับพี่น้องบ่าวน้อยก็บ่ทันได้เข้าไปสัมภาษณ์กลางบ้านหรอกครับแต่ว่าก็ ข่าวๆเบิ่งแล้วก็อาจจะบ่ท่วมนะครับเส้นทางไปบ้านแข้ก็ยังคงสัญจรได้อยู่นะครับ นี่ครับบ่าวน้อยก็ได้มาถึงบ้านน้ำท่วมนะครับก็ เป็นบรรยากาศ น้ำท่วมหมู่บ้านนะครับเพิ่นว่าแต่ว่าก็ยังท่วมบ่ทันสูงเนาะครับทางบ้านน้ำท่วมนะ นี่ครับ บรรยากาศเนาะบ่าวน้อยก็มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับน้ำก็ มันถือว่าสูงนะครับต่อไปบ่าวน้อยก็จะไปทางบ้านโนนกลางนะครับ นี่ครับสถานการณ์บ้านน้ำท่วมก็ยังบ่ทันถือว่า หนักเนาะเพิ่นว่า สัมผัสจากชาวบ้านเพิ่นแล้วนะครับ ตัวนี้คือถนนเส้น ลัดไปบ้านอะลางนะครับจาก บ้านน้ำท่วมไปอะลางนะครับก็ถือว่ามีน้ำ ท่วมอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ ระดับน้ำบ่สูงนะครับ จุดนี้เป็นถนนระหว่างบ้านโนนกลางนะครับก่อนจะถึง โนนกลางหรือว่าโรงเรียนโนนกลางนะครับเข้าไปทางหน้าซองหน้าซองจักถ่วมมือบ่ถ่วม โอ้โหนะครับเดี๋ยวบ่าวหน่อยเข้าไปเบิ่งนะครับให้พี่น้องนะครับ ส่วนเส้นทางนี้ไป ทางบ้านน้ำท่วมก็ยัง คง สัญจรได้อยู่ครับน้ำบ่ท่วมสูงปานใดนะครับพี่น้อง ผมว่าในหมู่บ้าน ครับถือว่ามวลน้ำมา สูงครับ เป็นทาง เข้าบ้านหมู่บ้านหน้าซองนะครับหน้าหมู่บ้านก็จะมีท่วมนะครับท่วมถนนนะครับ หลายหม่องหลายๆบ่อน นี่ครับพี่น้องนี่คือสถานการณ์ทางบ้านนาซองนะครับทางทิศ ใต้นะครับทิศใต้ของบ้านนาซองก็มีถูกน้ำท่วมนะครับ ทางออกไปห้องนะครับหลายห้องนะครับก็จะถูกน้ำท่วมเนาะหน้าซองแปลว่าท่วมเนาะครับ ถือว่าหน้าซองท่วมนะครับ สถานการณ์ทางเข้าหมู่บ้านบ่าวน้อยออกต่อไปเป็นบ้านโนนกลางนะครับที่บ่าวน้อยจะไป นี่ครับ บ้านโนนกลางน่าจะปลอดภัยดีนะครับนี่คือทิศทางไปตลาดอุทุมพรนะครับก็บ่มีน้ำมวลน้ำนะครับก็ถือว่า ปลอดภัยนะครับสำหรับโนนกลางนะครับก็บ่ถือว่าท่วมนะครับบ่มีท่วม โนนกลางถือว่าปลอดภัยดีนะครับ คือสถานที่ทางโนนกลาง นี่คือสถานการณ์ฝั่งทาง บ้านอะลางนะครับจากโนนกลางมานะครับก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับโซน ไปบ้านโนนกลางนะครับขึ้นมาเหนือกลางหมู่บ้านขึ้นมานะครับก็ยังปลอดภัยดีอยู่ครับแต่ว่า ในตามข่าวเพิ่นว่าทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านอะลางนี่ท่วมนะครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะเข้าไปเบิ่งอยู่ในระหว่าง ฝั่งด้วย สภาพท่วมสูงว่าท่วมสูงว่าท่วมเบิดว่า สัมผัสน้ำครับ นี่คือ สภาพน้ำนะครับในทางทิศ ตะวันตกกับทิศใต้ของอันบ้านอะลางนะครับก็ถือว่าท่วมสูงอยู่นะครับจุดนี้ครับ นะ ว่ามวลน้ำในบ้านหมู่บ้านมันสูงแห้งนะครับกลางๆบ้านก็ยังมันสูงนะครับ ตัวนี้คือทิศทางทิศตะวันตกก็ว่าได้นะครับ ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้านอะลางนะครับก็ถือว่าท่วมสูงนะครับบ่าวน้อยก็บ่สามารถจะ ไปลึกได้กว่านี้นะครับ เอาส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง นี่คือสถานการณ์น้ำครับซอยของ ที่บ้านอะลางนะครับ ซอยทางทิศเหนือนะครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะออกไปทาง ที่ว่าเชื่อมไปบางหินนะครับตัวนี้เชื่อมไปโนนแดงนะครับซอยนี้น่าจะทะลุออกไปถนนเส้นไปโนนแดงนะครับน้ำจะท่วมสูงครับถนนเส้นนี้ นี่ครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นี่คือสถานการณ์น้ำทาง เส้น กลางบ้านนะครับกลางบ้านของบ้านอะลางนะครับก็ ถือว่าเขามา ลึกเติบอยู่ครับระดับมวลน้ำครับเขามาถึงเกือบถึง ใจกลางบ้านของบ้านอะลางอยู่นะครับแต่ว่าก็บ่ทัน ถึงนะครับ ทางนี้คือ เส้นไปวังหินนะครับ อีกซอยกลางบ้านนะครับ ที่สามารถเลี้ยวลัดไปทาง บ้านโนนแดงหรือหยังก็ได้กันนะครับ ตอนนี้ นี่คือสถานการณ์ น้ำนะครับ ที่เขาไปซอยที่ทะลุไปหาซอยของกลางบ้านอะลางทางทิศทางตะวันออกนะครับ ของอะลางที่เขาไป มุ่งเขาไปสู่วัดนะครับจะเป็นซอยหยังบ่น้อยบ่ฮู้จักซอยนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นถนนเส้นไปทางวังหินนะครับ จากไปวังหินได้นะครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะไปเบิ่งสำรวจเบิ่ง นี่ครับพี่น้องคือสถานการณ์น้ำฝั่งทางไปอำเภอวังหินนะครับ อาจจะท่วมสูงนะครับ จุดนี้นะครับ นี่จุดนี้ ตัวนี้เชื่อมต่อไปทางโนนแดงได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะผ่านไปทาง หมู่บ้านนะครับ จะท่วมสูงนะครับนี่นะครับ การบ้านเพิ่นแถวนี้จะท่วมนะครับโดนน้ำท่วมเต็มๆแล้วครับนี่ครับ ถือว่าลึกอยู่นะครับนี่ระดับน้ำที่เข้าบ้านเพิ่นครับเพราะว่าจุดนี้เป็น จุดที่ ผ่านน้ำนะครับ โอ้ ท่วมสูงอยู่นะครับเพิ่น แล้วครับบ่าวน้อยก็ถือว่าทายมาช่วงถึงช่วงสุดท้ายนะครับบ่าวน้อยก็ได้เลาะตระเวนทั้งหมดเก้าหมู่บ้านนะครับ ก็อะลางนะทางทิศนี่จะหนักสุดแล้วล่ะครับของทางอะลางนะครับ เป็นว่าผู้ใดท่านใดที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวน้อยเด้อครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวน้อยสิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ